มาชมต้นเข้าพรรษา พี่ชายปลูกเอาไว้ในกระถาง สวยงามจังเลยอะ่ะ ดูสิ เนี่ย เมื่อก่อนไม่เข้าใจว่าทำไมถึงชื่อต้นเข้าพรรษา เห็นพี่ชายบอกว่าเขาจะออกดอกเฉพาะช่วงเข้าพรรษานะคะ ก็เลยได้ชื่อว่า ต้นเข้าพรรษา อือหือ สวยงามจังเลยอะ ลักษณะช่อดอกเขาอะ นี่ สวยสวย ยังไม่โรยนะคะ ยังยังได้อยู่ นี่แกปลูกไว้สองกระถาง อันนี้กระถางใหญ่ ใหญ่หน่อย ดู อืม ตรงนี้ตรงปลายตรงเนี้ยน่ารักดีอะ <laughs> สวยสวย ดูก้านเขา อืม นั้นเพิ่งออก ก้านชมพูอ่อนนั้นเพิ่งออก ดูลักษณะลำต้นเป็นกอ ต้นเล็กๆ นี่กำลังแตกหน่ออีก สวยงาม นี่ยังมีอีกต้นหนึ่ง แต่อันนี้กระถางเล็ก นี่ แต่ว่าใบโอ้โหตากแดด อันนี้ตากแดด ใบไหม้ไปหน่อย อืม สวยงาม ต้นเข้าพรรษา นี่สงสัยจะไม่ชอบแดดนะนี่ น่าจะต้องย้าย ลักษณะก็ ขยายพันธุ์ง่าย สวยงามจังเลย เป็นพวงเลย ระยะเลย ว้าว ลมแรง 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 บรรยากาศสวยงาม บรรยากาศดีบ้านพี่ชาย นี่ ชมต้นเข้าพรรษาเพลินๆ สวยงามจ้า